สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันอังคารที่ 19 เดือนเมษายน พ.ศ. 2565 ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่มีการอัปเดตล่าสุดออกมาจากทาง Daily Mail นักข่าวที่รายงานก็คือทางไมค์คีแกนบอกว่าซิตี้นั้นตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ในส่วนของค่าฉีกสัญญาก็พร้อมที่จะจ่ายทันทีด้วย ยังมีข่าวของเฟนโยนะครับที่ล่าสุดเจ้าตัวเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ วันนี้ก็เลยมีข่าวเกี่ยวกับทีมใหม่ที่เขากำลังเจรจา ที่จะไปเล่นให้ในฤดูกาลหน้านั่นเอง ยังมีเรื่องของฮูเดนอาบาเรสเกี่ยวกับเราแล้วก็ข่าวเศร้าด้วยจากทางคริสเตียโนโรนัลโดที่เพิ่งเสียลูกของเขาไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันในแต่ละข่าว แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยตารางการแข่งขันของทีมเรือใบสีฟ้าของเรา หลังจากนี้ว่าจะเจอทีมไหนบ้าง เดี๋ยวไปไล่เรียงให้ได้ฟังกันในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิป ไม่อยากพลาดไลฟ์สดใน channel นี้ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วย แล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะเอาสินค้ามาโปรโมท tie-in ต่างๆ อยากจะสนับสนุนคลิป อยากจะสนับสนุนช่องนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ผมโดยตรงนะครับที่ description ที่ทิ้ง contract เอาไว้ให้ใต้ทุกๆคลิปเลยฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ <coughs> ไปเริ่มกันเลยนะครับกับ ความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้นะครับ ผมขอ <coughs> เริ่มด้วยข่าวของทางโรนัลโดแล้วกัน ที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ออกมา โพสต์นะครับ แจ้งเกี่ยวกับข่าวร้ายของเขาแล้วก็ครอบครัวของเขาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆของเจ้าตัว นะครับ ที่ยกมาก็เป็น ในโซเชียลของทาง Twitter นะครับ ก็ ชี้แจงเกี่ยวกับ เรื่องลูกของเขานั่นเองนะครับ ล่าสุดก็เจ้าตัวนั้นได้สูญเสียนะครับ เรียกว่าเป็นลูกชาย นะครับ ลูกชายฝาแฝดนะครับ คือทางภรรยาของเขาเนี่ยจอร์จิน่าเนี่ยได้ตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ได้คลอดลูกออกมา แต่ว่าลูกที่ตั้งอยู่ในครรภ์เนี่ยที่อยู่ในครรภ์ของภรรยาเขาเนี่ยเป็นลูกแฝดที่เป็นแฝดเทียมนะ เป็นแฝดเทียม แล้วก็เป็นแฝดต่างเพศด้วยนะครับ เป็นทั้งชายและหญิง โดยพอคลอดออกมาปุ๊บ โรนัลโดก็ต้องเจอข่าวร้ายร่วมกับจอร์เจน่า เมื่อลูกชายที่เป็นแฝด คนเป็นที่เป็นเพศชายเนี่ย ลืมตาขึ้นมาดูโลกแล้วก็เสียชีวิตนะครับแต่ว่าฝั่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็ยังรอดอยู่นะครับเรียกได้ว่าคลอดออกมา2คนแต่ว่ารอดเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันสำหรับ นักเตะ ที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งสำหรับโรนัลโดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกเขานะครับก็เสียใจด้วยก็น่าจะส่งผล มากๆเลยนะครับกับ เกมในค่ำคืนนี้เกมแดงเดือดนะครับที่เกิดขึ้นที่แอลฟิลด์นะครับก็โรนัลโดก็น่าจะไม่มีชื่อนะครับเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วก็แต่ผมเชื่อนะว่ามันอาจจะเป็นแรงกระตุ้น ให้กับทัพปีศาจแดงในคืนนี้ก็ได้ ในการที่เล่นเพื่อโรนัลโดนะครับเป็นที่เป็นคนสำคัญของสโมสรเป็นคนสำคัญของทีมแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ เรียกว่านักเตะทุกคนในทีมก็ล้วนแต่รักเขานั่นเองนะครับดังนั้นก็ไม่แน่นะครับ ไอ้แดงเดือดที่ หลายๆคนมองว่าโอ้มันห่างชั้นแมนยูกับลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยถ้าพูดตามฟอร์มก็ใช่แต่ไม่แน่คืนนี้แมนยูอาจจะมีพลังแฝงจาก โรนัลโดก็ได้ นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับคริสเตียโนโรนัลโดมาณที่นี้ด้วยนะครับจริงๆแมนซิตี้ของเราก็ได้ไปแสดงความเสียใจกับ ทาง account ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็ไปแสดงความเสียใจว่าแบบ ทางเรานี่เสียใจอย่างสุดซึ้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรนัลโดนะครับใน account โซเชียลมีเดียนั่นเอง ครับนี่ก็เป็นข่าวที่เอามาฝากกันสำหรับเรื่องของโรนัลโดนั่นเองไปกันที่เรื่องต่อไปนะฮะเฟนโยหลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกมา press conference ล่าสุดแล้วก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมนะหลังจบฤดูกาลนี้ก็คือจะย้ายออกจากทีมนั่นเองน่าจะเป็นผลมาจากบทบาทในทีมของเขาในสนามนะครับที่ไม่ได้รับโอกาสจากกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากเท่าที่ควรอาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างที่เป๊ปไม่ให้ลงนะครับอาจจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับเรื่องอายุหรืออะไรก็ตามแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันทำให้นักเตะอย่างเฟนโยที่คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยก็พอที่จะมีศักยภาพในการลงเล่นอยู่นะครับในระดับสูงเนี่ยรู้สึกน่าจะไม่ happy กับเหตุการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ก็คือการที่ไม่ได้ลงเล่นนั่นเองดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้ตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าเขานั้นกำลังเจรจากับหลายๆทีมในบราซิลอยู่นะครับข่าวแรกมาจากทาง Daily Mail บอกว่าเฟร์นันดินโญ่นั้นอยู่ระหว่างการเจรจานะครับกับสโมสร แอตเลติโกพาราเนนเซ่ นะครับเพื่อที่จะกลับไปค้าแข้งในบราซิลหลังจบฤดูกาลนี้นั่นเองก็เป็นการรายงานมาจาก Daily Mail นะครับอันนี้ฝากฝั่ง Daily Mail 1สโมสรและก็คือทางแอตเลติโกพาราเนนเซ่นะครับอีกหนึ่งฝากฝั่งมาจากทาง เทซาโดเรสนะครับเป็นสื่อในบราซิลก็รายงานว่า ทางประธานสโมสรฟลาเมงโกได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าทันทีที่เฟร์นันโยนั้นได้รับการปล่อยตัวหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยหมดสัญญากับแมนซิตี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็จะคุยกันนะครับเขาบอกว่าทางสโมสรแล้วก็ทางเขาเองเนี่ยรู้จักกับตัวแทนของเฟร์นันโยดีนะครับก็น่าจะมีการพูดคุยกันหลังจบฤดูกาลนี้นี่ก็เป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งจากทางเตซาโดเรสนะครับของทางบราซิลนั่นเองผมว่าฟังได้ทั้งสองสื่อนะครับแต่แค่ว่ามันจะไปจบที่สโมสรไหนอันนี้ต้องรอดูหลังจบฤดูกาลนะครับว่าจะเป็น แอตเลติโกพาราเนนเซ่หรือเปล่าหรือจะเป็นฟลาเมงโกหรือว่าจะเป็นสโมสรอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามถึงณที่นี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องรอติดตามนี่เอามาให้อัปเดตกันนะครับล่าสุดของทางเฟร์นันโยนั่นเอง นะครับก็เป็นหนึ่งตำนานของเรานั่นแหละถึงแม้ว่า ในช่วงหลังๆนะครับฤดูกาลท้ายๆเขาจะไม่ค่อยได้มีบทบาทในสนามกับเราสักเท่าไหร่จะมีบทบาทในช่วง เรื่อง เบื้องหลังนะครับคอยดูเด็กๆนะฮะคอยให้คำแนะนำพวกรุ่นน้องต่างๆ นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานของเราได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะเต็มภาคภูมิเลยสำหรับ เฟร์นันดินโญ่นั่นเองนะครับข่าวต่อไปเป็นข่าวของทางฮูเลียนอัลบาเรสนะครับจริงๆก็ เคยพูดถึงเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็มีข่าวล่าสุดมาจากทาง นักข่าวชื่อว่ากุสตาโว ยารอชนะครับเป็นนักข่าวชาวอาร์เจนตินาซึ่งเขาเองก็รายงานข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยทาง ESPN นะครับเขาก็ได้ออกมารายงานบอกว่าฮูเลียน อัลบาเรสเนี่ยมีกำหนดเดิมจะเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมหลังจากที่ปล่อยให้ริเวอร์เพลทยืมตัวต่อนะครับหลังจากที่ทางแมนซิตี้นั้นคว้าตัวอัลบาเรสมาได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่ล่าสุดหลังจากที่สโมสรทั้งสองมีการประชุมร่วมกันนะครับแมนซิตี้นั้นกำลังที่จะใช้ตัวเลือกในการจ่ายเงินราว 1.5 ล้านยูโรเพื่อนำตัวผู้เล่นรายนี้เข้ามาสู่ทีมก่อนกำหนดเดิมคือกรกฎานะครับแต่ว่าเป๊ปนั้นต้องการที่จะให้คูเรียนอัลบาเรสนั้นย้ายเข้ามาร่วมทีมเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับแมนซิตี้ก่อนนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับดังนั้นซิตี้ก็ต้องจ่ายเงินราว 1.5 ล้านยูโรเพื่อเป็นการยกเลิกสัญญายืมตัวที่มีผลถึงเดือนกรกฎาคมกับลิเวอร์พูลนั่นเอง นะครับนี่เป็นการรายงานจากนักข่าวชื่อกุสตาโว ยารอชนะครับของทางอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวของ ESPN ด้วย นะครับก็น่าจะเป็นตามนั้นแหละนะครับเจ้าตัวเองก็ พูดถึงอัลบาเรสบ่อยๆใน Press Conference นะครับว่าอยากที่จะให้มา เรียกว่าร่วมทีมมาร่วมซ้อมกับ ทีมแมนซิตี้ แล้วนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นนักเตะแมนซิตี้เต็มตัวแล้วแหละเหลือแค่ย้ายมาร่วมฝึกซ้อมมาทำความรู้จักกับทีมกับเพื่อนร่วมทีมกับสตาฟโค้ชกับกุนซือของเราอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็เท่านั้นเองนะครับก็รอติดตามรับชมฝีเท้าของเจ้าหนูคนนี้กันได้เลยนะสำหรับคูเรียน อัลบาเรส ไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับที่เป็นข่าวใหญ่ที่สุดประจำวันนี้นั่นคือข่าวของทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นั่นเองก็เป็นการรายงานมาจากฟากฝั่งของไมค์คีแกนแห่ง Daily Mail นะครับรายงานว่าตอนนี้แมนซิตี้นั้นจ่อที่จะคว้าตัวเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์มาครองแล้วมีรายงานว่าทีมเรือใบสีฟ้าของเรานั้นตกลงที่จะยอมรับเงื่อนไข ส่วนตัวกับนักเตะเรื่องค่าเหนื่อยที่ราว 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับเออร์ลิง ฮาแลนด์ซึ่งถ้าหากเป็นจริงตามที่สื่อคาดการณ์นะครับแล้วก็ตามข้อมูลที่เขาตีข่าวมาเนี่ยจะทำให้นักเตะ อย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเกาะอังกฤษเลยนะครับโดยตอนนี้แมนซิตี้นั้นก็เตรียมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของนักเตะแล้วด้วยนะที่มีมูลค่าอยู่ที่63ล้านปอนด์ให้กับดอร์ทมุนด์ทันทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วตามข่าวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญากันแล้วนะครับไม่น่าจะมีเรื่องไหนติดขัดแล้วเพราะว่าก็เรื่องค่าเหนื่อยก็ผ่านแล้วนะเพราะว่าเรื่องค่าฉีกสัญญาอันนี้มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องค่าคอมมิชชั่นถ้าค่าเหนื่อย มันตกลงได้ใน 500,000 เนี่ยผมว่าค่าคอมมิชชั่นก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับโดยเบื้องต้นแมนซิตี้นะครับคาดว่าจะจับฮาแลนด์เซ็นสัญญายาว 5 ปีนะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนงานที่วางเอาไว้ข้อตกลงต่างๆในดีลของฮาแลนด์คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้าหรือราวๆนั้น นะครับก็รอติดตามกันต่อไปว่ามันจะปิดดีลกันได้จริงๆหรือเปล่าผมว่าอีกไม่นานและประมาณ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้แหละเพราะว่าทางดอร์ทมุนด์เองก็เร่งที่อยากจะได้ความชัดเจนมากเหลือเกินแล้วนะครับ โดยสื่อที่รายงานนะครับบอกไปแล้วก็คือ Daily Mail จากไมค์คีแกนเอาพูดกันตามหลักเนี่ยไมค์คีแกนถ้าเป็น tier เนี่ย ก็ไม่ใช่ tier 1 tier 2นะครับผมไปดูมาก็อยู่ราวๆสัก tier 3อันนี้ก็ ถามว่าฟังได้เต็มประดาตัวไหมมัน ก็ฟังได้อะมันไม่ใช่ฟังไม่ได้นะครับแต่ว่าบางทีมันก็ เรื่องตัวเลขอะไรพวกนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะ ยังไม่มีความแน่นอนสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่า ก็ฟังเอาไว้ก่อนแล้วกันถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆเดอะใบสีฟ้า นะครับมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ฟังอ่ะใช่ไหมก็ ความเป็นจริงแล้วจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับนักเตะนั่นแหละอยู่จาก Official ของนักเตะแล้วก็ Official ของสโมสรเรานะครับถ้ามีรายงานออกมานี่ก็คือที่สิ้นสุดแต่ว่าข่าวที่รายงานมาช่วงนี้ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะไปถึง Official เนี่ยมันก็เป็นข่าวที่แฟนบอลอย่างเราเนี่ยนะครับก็ต้องรับฟังเอาไว้อยู่แล้ว นะครับดังนั้นก็ ยิ้มไว้ก่อน <laughs> ยิ้มไว้ก่อนนะครับยิ้มไว้ก่อนในดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์ไปปิดท้ายกันที่ตารางการแข่งขันของแมนซิตี้เรานะครับนัดต่อไปเนี่ยเราจะพบกับทางไบรตัน นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ในคืนวันพรุ่งนี้คืนวันพุธนะครับเวลาก็ตี 2ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองแล้วก็สุดสัปดาห์นี้จะมีพรีเมียร์ลีกเหมือนกันเจอกับทางวัตฟอร์ดนะครับวันเสาร์น่าจะ 3 ทุ่มนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์หน้าก็จะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศขั้นเราจะพบกับทางเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตารางแข่งขันคร่าวๆที่นำมาฝากแฟนๆให้ได้รับทราบกันนั่นเองและนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens ของตาวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย